ใครคือครู ครูคือใคร ในวันก่อน ครูปิยะ ละมูลมอญ ครูของฉัน ทำหน้าที่ครูผู้สอนเนิ่นนานวัน ครูปลูกปั้นฝันให้ศิษย์เป็นคนดี อัธยาศัยไมตรีดีเลิศนัก เพื่อนครูรักรายล้อมไม่หน่ายหนี เป็นที่พึ่งที่พาบรรดามี ครูปิยะเคยช่วยชี้วิชาการ ผ่านวันคืนนานมามิล่าถอย ครูยังคอยสอนสั่งทั้งประสาน งานราษฎร์หลวงห่วงใยเชี่ยวในการ ครูสั่งสมเป็นตำนานบัวสุวรรณ ถึงวันนี้วันที่มีหมุดหมาย ได้หยุดพักวางพายอย่างสุขสันต์ เกษียณเกษมตำนานครูวัดบัวสุวรรณ ครูของฉัน ครูปิยะละมูลมอญ ประวัติส่วนตัว คุณครูปิยะละมูลมอญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่อยู่ เก้าสิบสาม หมู่ สี่ ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนประชุมวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ วิชาโทเกษตร จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านปะโดะ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนวัดลำมหาเมฆ จังหวัดปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ ตั้งแต่เล็กได้เข้าเรียนเพื่อเขียนอ่าน อนุบาลเด็กวัดบัวทั่วทั้งถิ่น ได้เรียนรู้ฝึกฝนกับครูวารินทร์ จนชั้นมัธยมประถมสิ้นที่ผ่านมา ครูทุ่มเทกายใจให้ศิษย์รัก เฝ้าฟูมฟักฝึกฝนให้ค้นหา ใฝ่เรียนใฝ่รู้ในวิชา ครูวารินทร์พัฒนาด้วยหัวใจ ร่วมการงานกับเพื่อนครูมิแหนงหน่าย สัมพันธ์หมายกับชุมชนก็สดใส เปี่ยมด้วยรักสมัครสมานงานก้าวไกล ครูวารินทร์ครูผู้ให้แห่งบัวสุวรรณ เมื่อเวลาเลยผ่านถึงกันยา ปี สองห้าหกห้า เกษมสันต์ ส่งแรงใจให้ครูทุกคืนวัน เกษียณสุขทุกเกษมสันต์ทุกวันเทอญ ส่วนตัว คุณครูวารินทร์ คงเปี่ยม ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่อยู่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบัวแก้วเกษร จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ วิชาโทนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ จบปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ วิชาโทอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูสวนดุสิต การทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนเสริมปัญญา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนนิพัทธวิทยา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวม ความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต